วันพีชทอล์ค ความลับที่ซ่อนอยู่และพลังที่แท้จริงของดาบดำชูซุย กับวิธีใช้ที่แท้จริง คลิปนี้มีเนื้อหาบางส่วนสปอยจนถึงจบศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Series วันพีช Talk ซึ่งจะเป็น Series ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องวันพีชมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าได้ถือสานะครับและสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อความลับของดาบดำชูซุยพลังที่ซ่อนอยู่และวิธีการใช้ที่แท้จริงทำไมดาบที่เป็นสีดำสนิทที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งดาบตัวตนของดาบกลับดูจืดชืดไร้สีสันแตกต่างจากดาบเอ็นมาร์คของโอเด้ง ที่ตัวดาบนะครับก็ยังไม่เป็นสีดำสนิทเลยด้วยซ้ำหรือว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังมี Series เกี่ยวกับวันพีชมาคุยกับเพื่อนๆอีกมากเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าดาบชูซุยคือดาบที่โซโลได้มาในภาคทิลเลอร์ปาร์คของโมเรียจากการต่อสู้เอาชนะซอมบี้ของซามูไรริวมะซามูไรในตำนานไปได้ ซึ่งที่ไปที่มาของเรื่องนี้นะครับก็เกิดจากการที่ดาบยูบาชิริที่โซโลเคยใช้ก่อนหน้านั้นถูกทำลายไปในศึกการต่อสู้ที่ NES Lobby ที่เป็นภาคในการชิงตัวนิโคโรบินกลับคืนมา และในภาคนี้นะครับก็มีความชุลมุนวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นทั้งการที่โรบินถูกลักพาตัวไปแล้วก็พวกกลุ่มหมวกฟางพยายามที่จะนำตัวเธอกลับคืนมา รวมถึงคำสั่งบัตเตอร์คอลที่ถูกใช้ด้วยความไม่ตั้งใจของสแปนดัมและหนึ่งในผู้ปฏิบัติภารกิจบัสเตอร์คอลก็คือนาวาเอกชูผู้ใช้พลังผลสนิมผลซาบิซาบิที่สามารถทำให้โลหะทุกอย่างถูกกัดกร่อนจนขึ้นสนิมแล้วก็ผุพังไปได้และคนคนนี้นะครับก็เป็นคนที่ทำให้ดาบยูบาชิริของโซโลเนี่ยแหละครับพังจากการเข้าปะทะกันนั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่พวกสายนักดาบแพ้ทางกันเลยทีเดียวเพราะว่าดาบทุกเล่มนั้นก็ล้วนถูกตีขึ้นมาจากเหล็กทั้งนั้นและสาเหตุที่มีเพียงแค่ดาบยูบาชิรินี้ถูกทำให้ผุพังอยู่เพียงเล่มเดียวนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าดาบยูบาชิรินี้ถึงแม้ว่าจะถูกตีโดยช่างตีดาบชื่อดังสองท่าน นั่นก็คือคุโระอุรุชิตะจิโคชิราเอะและมิดาเระบะโคโจยิแต่เหล็กและเทคนิคในการตีดาบอาจจะเป็นรองดาบอีกสองเล่มที่เหลือของโซโลเพราะว่าทั้งดาบวาโดอิจิมอนจิที่ถูกตีโดยช่างตีดาบในตำนานชิโมสึกิโคซาบุโร่ส่วนดาบซังไดคิเทสึก็ถูกตีโดยโคสึกิสุกิยากิอดีตโชกุนของประเทศวาโนะพ่อของโคสึกิโอเด้งที่บรรพบุรุษของเขาก็เป็นคนตีดาบนิไดคิเทสึที่ลูฟี่ขโมยเอาไปใช้เป็นพ็อปประกอบชุดซามูไรของเขาเองซึ่งในเรื่องวันพีซก็คือการ์ตูนที่มีดาบอยู่มากมาย ดาบต่างๆนะครับก็จะถูกแบ่งชั้นแบ่งประเภทดาบที่มีชื่อและชั้นเหนือกว่าดาบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภท นั่นก็คือ 1. 12 ดาบชั้นเลิศ 2. 21 ดาบชั้นยอด และ 3 ก็คือ 50 ดาบชั้นดี ในทั้ง 3 ประเภทนี้ยังไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าประเภทไหนดีกว่าประเภทไหน แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือดีกว่าดาบธรรมดาทั่วไปแน่ๆ โดยดาบที่ถูกจัดลำดับชั้นนั้น ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับรูปลักษณ์ ความสวยงาม ความคม และชื่อเสียงของผู้ที่ตีดาบเล่มนั้น รวมถึงผู้ที่ใช้ดาบเล่มนั้นด้วย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอานุภาพของดาบโดยตรงทั้งหมด 50 ดาบชั้นดีก็คือดาบที่มีคุณภาพและอานุภาพที่ดีกว่าดาบธรรมดาทั่วไป อย่างเช่นดาบยูบาชิริที่โซโลได้รับมาจากลุงเจ้าของร้านที่เมืองรองเท้านั่นแหละ 12 ดาบชั้นเลิศ ถ้าเราดูจากรูปลักษณะของดาบแล้ว เหมือนกับว่าดาบที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ จะเป็นดาบที่มีรูปร่างลักษณะเฉพาะตัว แตกต่างจากดาบทั่วๆไป อย่างเช่นดาบโยรุของจุลคินมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลก และง้าวของหนวดขาว มุราคุโมงิริ รวมถึงดาบเอสของโรเจอร์ ที่จะเป็นรูปลักษณ์คล้ายๆดาบซามูไรผสมกับดาบเซเบอร์ 21 ดาบชั้นยอด ก็เป็นดาบที่ถูกตีจากช่างตีดาบชื่อดัง เป็นกลุ่มดาบที่มีทั้งอานุภาพและชื่อเสียงพ่วงมาพร้อมๆกัน อย่างเช่นดาบวาโดอิจิมอนจิ และดาบเอ็นมะที่ถูกตีโดยช่างตีดาบในตำนาน ชิโมสึกิโคซาบุโร่ และดาบบางเล่มก็เป็นดาบที่ผู้ใช้เก่าเป็นนักดาบที่เก่งกาจ และในเมื่อผู้ใช้เก่านะครับคือคนที่มีชื่อเสียงมีฝีมือดาบที่เก่งกาจนั่นก็ย่อมสร้างชื่อให้กับดาบที่เขาใช้ไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นดาบชูซุย ที่เป็นดาบของซามูไรในตำนานริวมะ และถูกยกให้ขึ้นเป็นสมบัติแห่งชาติของประเทศวาโนะนอกจากทั้ง 3 กลุ่มแล้วก็ยังมีดาบชั้นดีที่ไม่ได้ถูกจัดเกรดแต่ว่าดาบพวกนี้นะครับก็คือดีกว่าดาบธรรมดาทั่วไป ที่แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงพลัง อย่างเช่นดาบซังไดคิเทสึของโซโล ที่ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นดาบอาถรรพ์ที่ฆ่าชีวิตผู้ใช้งาน ซึ่งการจัดหมวดหมู่ดาบแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่คนรุ่นหลังเอามาแบ่งแยกจัดสรรกันเอง ตามจุดเด่นและคุณลักษณะรวมถึงชื่อเสียงของดาบต่างๆ แต่ถึงแม้อย่างนั้นแล้ว ดาบที่ถือว่าเป็นที่สุดของสายนักดาบ ไม่ใช่เพียงแค่ดาบชั้นยอดเท่านั้นนะครับ แต่มันคือดาบที่เปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬอย่างถาวรต่างหาก การที่ดาบจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬได้นั้น สายนักดาบถือว่าดาบเล่มนั้นขึ้นชั้นไปสู่จุดสูงสุดแล้ว แต่ดาบดำในเรื่องวันพีชมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคนิคและชนิดเหล็กที่ใช้ในการตีดาบ แต่มันเกี่ยวข้องกับการใช้งาน หลังจากที่ดาบเล่มนั้นถูกตีเสร็จแล้วต่างหาก นักดาบชั้นยอดต่างก็ต้องการที่จะให้ดาบของตัวเอง กลายเป็นสีดำสนิทกันทั้งนั้น อย่างในตอนที่ตาเหี่ยวสอนโซโลนะครับ ว่าการที่นักดาบใช้ดาบแล้วทำให้เกิดรอยแตก หรือรอยบิ่นขึ้น ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือดาบหักไปเลย สิ่งนั้นคือความอับอายของนักดาบ มันแสดงถึงความอ่อนแอ อ่อนหัด และอ่อนชั้นของตนเอง ถ้าโซโลอยากที่จะเป็นนักดาบที่เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนดาบของตัวเอง ให้กลายเป็นสีดำให้ได้ เพราะสำหรับนักดาบแล้ว ดาบก็เปลี่ยนดั่งชีวิตของเขา หรือในตอนที่โคสึกิสุกิยากิในตอนที่เขายังสวมหน้ากากเทนงูยามะ ได้บอกกับโซโลถึงเรื่องราวของดาบวาโดอิจิมอนจิ แล้วก็ดาบเอ็นมะ ว่าเป็นดาบที่ถูกตีมาจากช่างตีดาบคนเดียวกัน นั่นก็คือชิโมสึกิโคซาบุโร่และด้วยฝีมือของโซโลในตอนนี้น่าจะสามารถทำให้ดาบเอ็นมะ ขึ้นชั้นไปอีกขั้นได้กลายเป็นดาบสีดำทมิฬอย่างถาวรได้และจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับทำให้เราพอจะรู้ได้เลยว่าการที่ดาบหนึ่งเล่มจะเป็นดาบสีดำทมิฬอย่างถาวรมันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากมายเลยจริงๆและวิธีในการที่จะเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำทมิฬวิธีแรกก็คือการที่ผู้ใช้จะต้องทำการเคลือบฮาคิเกาะของตัวเองเข้าสู่ใบดาบตรงนี้นะครับก็อยากจะขออธิบายเพิ่มเติมถึงพลังที่เรียกว่าฮาคิ ซึ่งฮาคิเกาะนะครับก็คือวิชาที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงของร่างกายผู้ใช้ราวกับว่ามีเกราะที่แข็งแกร่งที่มองไม่เห็น ห่อหุ้มร่างกายอยู่และพลังนี้ก็ยังสามารถแผ่ขยายไปสู่อาวุธที่ผู้ใช้วิชาถืออยู่ได้ทำให้อาวุธของผู้ใช้วิชามีความแข็งแกร่งทนทานมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งถ้าฮาคิเกราะแข็งแกร่งก็จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยก็คงเหมือนกับการตีด้วยโฟมกับการตีด้วยไม้แล้วก็การตีด้วยเหล็กนั่นแหละความเจ็บปวดที่ได้รับก็แตกต่างกันมากอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ดาบที่ถูกเคลือบด้วยฮาคิของผู้ใช้จะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำชั่วคราวดาบที่ผู้ใช้ยังคงใช้ฮาคิอยู่ดาบก็จะยังคงมีสีดำอยู่แต่เมื่อคลายฮาคิออกดาบก็จะกลับมามีสภาพเช่นเดิมและสิ่งที่ได้รับจากการที่ดาบถูกเปลี่ยนเป็นสีดำในช่วงระยะเวลาสั้นๆนั่นก็คือความแข็งแกร่งทนทานซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าในการต่อสู้ของนักดาบการที่ดาบบิ่นหรือหักก็เท่ากับว่าชีวิตเลยทีเดียวการที่นักดาบจะเคลือบเกราะให้กับดาบที่เปรียบดั่งชีวิตของตนเองก็เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะนักดาบที่มีฝีมือแต่การที่จะเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำทมิฬอย่างถาวรกลับยากกว่ามากเพราะว่าต้องใช้ดาบเล่มนั้นผ่านการต่อสู้อย่างโชกโชนจนใบดาบกลายเป็นสีดำทมิฬซึ่งในการต่อสู้แต่ละครั้งจะต้องมีการใช้ฮาคิเคลือบดาบอยู่แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้ดาบถูกทำลายมันเป็นเหมือนกับเงื่อนไขขั้นต้นเพราะว่าถ้าใช้แค่ความแข็งแกร่งของตัวดาบเพียงอย่างเดียวต่อให้ดาบถูกสร้างมาดีแค่ไหนก็ต้องหักเข้าสักวันถ้าเราจะตีความว่าการที่ดาบหนึ่งเล่มจะกลายเป็นสีดำคือการที่ดาบนั้นดูดซับพลังฮาคิของผู้ใช้ผ่านการต่อสู้จนเต็มที่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำถ้าคิดแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้เช่นกันและในเรื่องวันพีชนี้เท่าที่ปรากฏมาดาบที่มีสีดำถาวรมีเพียงแค่2เล่มเล่มที่1ก็คือดาบโยรุของจุลาคินมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันและการที่เขาสามารถทำให้ดาบกลายเป็นสีดำถาวรได้นั่นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าฉายานักดาบอันดับหนึ่งของโลกคงไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่ๆและดาบเล่มที่2ก็คือดาบชูซุยที่โซโลได้รับมาจากซอมบี้ซามูไรริวมะแต่มันก็มีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างนั่นก็คือดาบดำชูซุยถ้าเราลองเอาไปเทียบกับดาบเอ็นมะที่ใบดาบยังไม่เป็นสีดำ ดาบเอ็นมะกลับดูมีความโดดเด่นมากกว่าเพราะมีทั้งความคมที่สามารถตัดหน้าผาให้ขาดได้และก็ยังเหมือนกับว่าดาบเอ็นมะมีชีวิตจิตใจทำการดูดฮาคิของผู้ใช้และปลดปล่อยมันออกมาเป็นพลังงานกลับกันนะครับดาบชูซุยที่เป็นสีดำและเป็นเป้าหมายที่ดาบเอ็นมะต้องการจะไปให้ถึง กลับดูไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่ความแข็งแกร่งทนทานก็เพียงเท่านั้นเองไม่ได้เพิ่มศักยภาพในการต่อสู้อะไรมากมายนักและจากที่ผมพูดมาเมื่อกี้มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นกันได้แล้วว่าสิ่งที่แตกต่างกันมากๆระหว่างดาบชูซุยและเอ็นมะนั่นก็คือมิติความมีชีวิตของตัวดาบนั่นเองราวกับว่านะครับดาบชูซุยเล่มนี้ถูกปอกดาบสีดำที่มีความแข็งแรงและทนทานมากๆห่อหุ้มใบดาบอยู่และตัวดาบก็อยู่ในสภาวะจำศีลกึ่งหลับกึ่งตื่นทำให้ไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงที่อยู่ภายในออกมาได้อย่างเต็มที่ซึ่งสิ่งนี้นะครับถ้าเราลองไปดูจากนิยามของดาบจากนักตีดาบในตำนานอย่างชิโมสึกิโคซาบุโร่ตัวเขาได้กล่าวไว้ว่าดาบทุกเล่มล้วนถูกสร้างมาเพื่อฟาดฟันผู้คนนั่นหมายความว่ายามเมื่อช่างตีดาบกำลังสร้างดาบเล่มนั้นช่างตีดาบผู้นั้นจะต้องทำการใส่จิตใจอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดต่างๆลงไปในช่วงเวลานั้นเหมือนกับศิลปินที่ต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกในการบรรเลงเพลงแล้วก็วาดภาพต่อให้เป็นเพลงเพลงเดียวกันแต่อารมณ์และความรู้สึกแตกต่างกันเพลงนั้นก็ย่อมแตกต่างยกตัวอย่างเช่นถ้าดาบถูกตีด้วยความแค้นก็จะกลายเป็นดาบแห่งความแค้นหรือถ้าดาบถูกตีด้วยความรักก็คงเป็นดาบที่ไว้ใช้เพื่อปกป้องและเมื่อดาบเล่มนั้นนะครับถูกตีเสร็จขึ้นมาจะทำให้ดาบมีชีวิตจิตใจเป็นของตนเองดาบทุกเล่มล้วนมีชีวิตจิตใจและมีลักษณะทางอารมณ์แตกต่างกัน นักดาบก็คือผู้ที่ต้องทำการควบคุมอารมณ์และเจตนาของดาบที่ตัวเองถือเปรียบดั่ง conductor ในวงออเคสตราที่จะต้องทำการดึงจุดเด่นจุดด้อยของเครื่องดนตรีแต่ละอย่างออกมาใช้เพื่อให้เพลงที่บรรเลงกลายเป็นเพลงที่สมบูรณ์ตามแบบที่เขาต้องการและถ้าดาบทุกเล่มมีชีวิตจิตใจจริงนั่นก็แสดงว่าดาบชูซุยที่โซโลถืออยู่จะต้องมีชีวิตจิตใจด้วยเช่นกันการที่ชูซุยนะครับเป็นดาบที่ผ่านศึกสงครามมามากมายจนกลายเป็นดาบสีดำทมิฬถาวรแบบนี้และฮาคิที่ถูกเคลือบสะสมไว้ในดาบก็คือฮาคิของนักดาบในตำนานชิโมสึกิริวมะ พลังที่ซ่อนอยู่ของดาบชูซุยจะต้องมีมากมายไม่แพ้ดาบเอ็นมาแน่ๆและถ้าเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดในเรื่องวันพีชมาตีความตัวตนของดาบดำก็จะได้ดังนี้ดาบสีดำคือดาบที่ดูดซับฮาคิของผู้ใช้ผ่านการต่อสู้อย่างโชกโชนและยาวนานมากพอจนจิตใจและตัวตนของดาบหลอมรวมเข้ากับจิตใจของผู้ใช้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันมานานก็จะได้รับอิทธิพลของเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งตัวดาบจะเรียนรู้ที่จะสร้างฮาคิเป็นของตัวเองทำการครอบใบดาบไว้เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากการแตกหักและสิ่งนี้นะครับจะแลกมาด้วยการที่จิตใจของดาบจะเข้าสู่สภาวะจำศีลกึ่งหลับกึ่งตื่นและวิธีการในการที่จะใช้ดาบดำนี้คืออะไรกันล่ะถ้าเราลองมาดูวิธีการใช้งานของดาบเอ็นมะเราจะพบว่าเอ็นมะเป็นดาบที่จะทำการดูดฮาคิของผู้ใช้ มาไว้ที่ตัวดาบและทำการปลดปล่อยมันออกมาในรูปแบบพลังงานทำให้เพิ่มศักยภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นซึ่งวิธีในการใช้ดาบเอ็นมะนี้นะครับเป็นวิธีที่เรียบง่ายมากแบบสุดๆนั่นก็คือผู้ใช้จะต้องไม่ทำการฝืนฮาคิที่ถูกตัวดาบดูดไปแต่จะต้องทำการปลดปล่อยฮาคิทั้งหมดสู่ตัวดาบอย่างเต็มที่เพื่อให้ดาบแสดงศักยภาพได้พูดง่ายๆก็คือให้ฮาคิของตัวเองไหลผ่านออกไปสู่ภายนอกผ่านตัวดาบนั่นแหละและวิธีการในการใช้ดาบดำน่าจะคล้ายคลึงกันนั่นก็คือตัวผู้ใช้จะต้องทำการส่งผ่านฮาคิเข้าไปในตัวดาบเพื่อไปกระตุ้นให้ดาบที่อยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นตื่นขึ้นมาแต่การส่งฮาคินี้มันไม่ใช่การเคลือบฮาคิเกาะแบบปกติที่จะทำการเคลือบแค่ภายนอกของผิวแต่มันคือการใช้การไหลเวียนของฮาคิเข้าไปกระตุ้นให้ถึงภายในแก่นของตัวดาบซึ่งฮาคิที่ว่านี้ก็คือฮาคิแบบริวโอนั่นเองฮาคิที่เป็นรูปแบบพลังปราณกำลังภายในที่มีการไหลเวียนกันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของฮาคิเกราะนั่นแหละครับและการที่โซโลได้ใช้ดาบเอ็นมะและถูกดาบเอ็นมะดึงฮาคิออกไปตลอดเวลาแล้วโซโลก็พยายามที่จะดึงมันกลับมาทำแบบนี้อยู่บ่อยๆมันเป็นเหมือนกับการฝึกฝนให้โซโลได้เรียนรู้การไหลเวียนของฮาคิแบบไม่ตั้งใจเป็นไฟบังคับเพราะว่าถ้าหากสูญเสียสมาธิไปนิดเดียวโซโลจะโดนสูบฮาคิไปจนตายเลยก็เป็นได้ซึ่งการฝึกฮาคิสายลมปราณแบบนี้นะครับถ้าเราดูจากลูฟี่เราจะรู้เลยว่ามันฝึกยากมากกว่าที่ลูฟี่จะทำเป็นก็ต้องใช้เวลาในการจับจังหวะจับความรู้สึกอยู่ตั้งนานแล้วเมื่อโซโลได้กลับมาใช้ดาบชูซุยอีกครั้งหนึ่งคราวนี้โซโลจะสามารถดึงพลังที่แท้จริงของดาบดำชูซุยออกมาได้เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าโซโลใช้ดาบดำชูซุยผิดมาโดยตลอดเพราะใช้เพียงแค่ความแข็งแกร่งของใบดาบแต่ไม่ได้ใช้พลังที่อยู่ด้านในออกมา ไม่ต่างกับดาบที่ไม่ได้ถอดฝักแล้วใช้ฟาดฟันมันออกไปทื่อๆด้วยแรงของตัวเองและเทคนิคที่มีแล้วถ้านิยามของดาบดำคือดาบที่มีฮาคิเป็นของตัวเองจริงแบบที่ผมวิเคราะห์ไปนั่นก็เท่ากับว่าโซโลจะมีฮาคิในการต่อสู้เป็นทวีคูณจากฮาคิเดิมที่ตัวเองมีเหมือนกับว่ามีพลังงานสำรอง แล้วผมคิดว่านะครับเมื่อฮาคิในตัวดาบถูกใช้ออกไปจนหมดดาบจะกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมามีสีดำดังเดิมเหมือนกับคนนะครับที่ใช้พลังงานจนหมดพอนอนพักสักพักก็จะกลับมามีแรงแบบเดิมนั่นแหละและสำหรับ part นี้ก็อยากจะคุยเรื่องความเก่งของซามูไรริวมะซามูไรในตำนานว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนดาบชูซุยจนกลายเป็นดาบสีดำได้ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าเดิมทีดาบชูซุยนี้ไม่ใช่ดาบชั้นยอดอะไรมันก็เป็นเพียงแค่ดาบธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งที่คงหาได้ทั่วๆไป ดูจากความคมที่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไร แล้วก็น้ำหนักดาบที่หนักกว่าดาบทั่วไป เพียงแต่ว่านะครับผู้ที่ใช้ดาบเล่มนี้เป็นนักดาบที่มีความเก่งกาจจนเปลี่ยนดาบธรรมดาให้กลายเป็นดาบเลื่องชื่อได้จากฝีมือดาบของเขาทำให้ดาบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีชีวิตจิตใจมากมายกลายเป็นดาบที่ถูกแฝงไปด้วยจิตวิญญาณเพราะผ่านการต่อสู้มาอย่างยาวนาน ต่างจากดาบชั้นเลิศที่มีตัวตนและจิตใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วและริวมะคนนี้คือคนเมื่อหลายร้อยปีก่อนในยุคที่วาโนะยังเป็นประเทศแห่งทองคำเป็นไปได้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยเกิดในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและน่าจะเป็นพรรคพวกเดียวกันกับจอยบอยแล้วมังกรที่ริวมะฟันจนขาด2ท่อนก็อาจจะเป็นผู้ใช้ผลปีศาจเดียวกันกับไคโดในอดีตที่มาลุกรานวาโนะก็ได้นะครับการที่ริวมะสามารถฟันมังกรตัวใหญ่ขาด2ท่อนได้แสดงให้เห็นถึงฝีมือและความเก่งกาจของเขาได้เป็นอย่างดีเพราะว่าขนาดโอเด้งที่มีฝีมือดาบที่สูงส่งก็ยังทำได้เพียงแค่สร้างรอยแผลให้กับมังกรตัวใหญ่แต่ไม่สามารถฟันจนขาด2ท่อนได้ที่ไปที่มาของริวมะและดาบชูซุยจะต้องเป็นอะไรที่มีความเบาสมองมากแน่ๆตามสไตล์วันพีชการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนตลกแอคชั่นแต่ก็แฝงไปด้วยความจริงจังในความเบาสมองนั้น และถ้าอาจารย์โอดะจะเฉลยเรื่องราวของริวมะจริง ก็คงจะเฉลยในเนื้อเรื่องของจอยบอยละมั้ง ถ้าให้ผมคาดเดามุกตามสไตล์วันพีชริวมะก็คือนักดาบพเนจรที่ออกเดินทางไปทั่วแต่ด้วยความที่จนมากนะครับไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินก็เลยทำได้แค่ขอข้าวกินไปวันๆแลกกับการช่วยเหลือผู้คนและด้วยความที่จนมากนะครับดาบที่ตัวเองมีอยู่เพียงเล่มเดียวก็คงซื้อมาจากร้านขายดาบถูกๆถ้าหากไปก็คงไม่มีตังค์จะซื้อดาบใหม่ ด้วยสภาวะที่บังคับทำให้ตัวเองปลุกพลังแฝงใช้ฮาคิในการเคลือบดาบใช้ในการต่อสู้จนในที่สุดดาบของตัวเองก็กลายเป็นดาบสีดำทมิฬอย่างถาวรและสร้างความยำเกรงให้กับผู้คนที่ประสบพบเจอส่วนชื่อดาบชูซุยก็คงเป็นชื่อที่ตัวเองตั้งมั่วๆไม่ได้คิดอะไรว่าจะดังมากขนาดนี้แต่ก็ไม่แน่นะครับเรื่องราวของริวมะอาจจะเป็นเรื่องราวที่จริงจังมากๆก็เป็นได้และเรื่องราวในคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็ถือซะว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบสนุกๆเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรชูซุยจะมีพลังที่ซ่อนอยู่แบบที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือไม่นั้นหรือจะเป็นแบบอื่นเพื่อนๆมีจินตนาการว่าอย่างไรก็พิมพ์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Series วันพีช Talk ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็กะว่าจะทำให้เป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆซะหน่อยแต่ก็กลับกลายเป็นว่าคลิปนี้ก็จริงจังอีกแล้วส่วนใครมีประเด็นไหนอยากเสนอให้ทำคลิปอะไรก็ลองเสนอมาได้นะครับถ้าผมพอจะทำได้ก็อยากจะทำให้แล้วก็อย่าลืม Series ไขปริศนาสมบัติลับวันพีช Series ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนา ว่าวันพีชคืออะไร Series นี้ผมแนะนำเลยนะครับซึ่งผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ